ลุงเกะกะอยู่ได้เนี่ย จะเข้าร้านป่ะ คนอื่นจะได้เข้าบ้าง โอ้เชิญครับ เชิญครับ เอ้ย เกะกะอยู่ทำไมนะลุง จะไปตั้งตรงไหนก็ไปสิ
ลุงเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ย นัดกับหลานไว้ หลานลุงมาหรือยังล่ะ
อะไรนะลุง เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกเลย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามากี่ท่านครับ
ลุงมาคนเดียว นัดกับหลานไว้ หลานลุงมาหรือยัง
ทานโทษนะครับหลานของท่านชื่ออะไรครับ
มาลีจ้า มาลีเจริญรวย
อ๋อ คุณมาลีจองโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้วครับเชิญคุณข้างในเลยครับเชิญครับ เชิญครับ
การต้อนรับลูกค้าด้วยความเป็นกันเองและจริงใจ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายและอบอุ่นใจ เป็นกลยุทธ์หนึ่งของการบริการที่สามารถมัดใจลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ลูกค้าประทับใจค่ะ และจะกลับมาใช้บริการใหม่ในครั้งต่อไป วิธีการต้อนรับลูกค้าที่พนักงานบริการควรปฏิบัติมีดังนี้ เมื่อลูกค้าจะเข้ามาในภัตตาคาร พนักงานบริการจะต้องรีบเปิดประตูให้ พร้อมทั้งทักทายด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส และสุภาพอ่อนโยน หลังจากนั้นพาลูกค้าไปยังโต๊ะอาหาร โดยการผายมือไปยังทิศทางที่จะพาไป แล้วพนักงานบริการเดินนำหน้าลูกค้าไป เมื่อถึงโต๊ะอาหาร พนักงานต้องเลื่อนเก้าอี้ออกมาให้ลูกค้านั่ง โดยเปิดทางเข้าด้านขวามือ ให้แก่ลูกค้าสุภาพสตรีก่อนทุกครั้ง เมื่อลูกค้านั่งโต๊ะเรียบร้อยแล้ว พนักงานบริการควรนำน้ำเย็นมาเสิร์ฟให้ก่อน แล้วจึงรับคำสั่งอาหารต่อไป ในการรับคำสั่งอาหารให้ปฏิบัติดังนี้ พนักงานบริการนำรายการอาหารหรือเมนู ยื่นให้ลูกค้าด้านขวามือ โดยเข้าทางขวาของลูกค้า เมื่อได้มอบรายการอาหารให้แก่ลูกค้าแล้ว พนักงานควรจะให้เวลาลูกค้าในการอ่านรายการอาหาร และตัดสินใจเลือกสั่งอาหาร โดยเดินกลับไป แต่ให้อยู่ในสายตาของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าสามารถเรียกสั่งอาหารได้ เมื่อลูกค้าพร้อมที่จะสั่งอาหาร พนักงานต้องเขียนคำสั่งอาหารลงในใบสั่งอาหาร พร้อมทบทวนคำสั่งอาหารที่ลูกค้าได้สั่งไว้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อป้องกันการฟังผิดพลาด จากนั้นจึงรับเมนูคืนจากลูกค้า แล้วนำใบสั่งอาหารไปยื่นให้แคชเชียร์และแผนกครัว
อืม เออขอบใจมากนะหลานนะ เออสบายดี ลูกๆโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมาแล้วนะ
ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปใช่ไหมคะสำหรับพนักงานบริการทุกๆคนที่จะต้อนรับลูกค้าอย่างสุภาพ เมื่อเรามีใจรักที่จะทำงานบริการแล้ว ก็ต้องพร้อมเสมอที่จะรับใช้ผู้อื่นอย่างอ่อนโยน